Fireplace. Santa Claus will make me.
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
พี่มาแล้วครับ ได้ครับ ดีวันจ๋า การครับผม ได้ครับ ได้ครับ2 3ครับผม ดีครับผมรอยยิ้มครับทุกท่านครับ1 2 3ครับ ขอเช็คครับ โอเค วิดีโอ เข้ามาไปตรงกลาง ข้างนี้ยังไม่เอวนะว่าข้างหลังขอ นิดโกโก้ครับแล้วก็โบครับผมโบครับมาตรงกลาง ครับได้ครับอันนี้ ตรงไหนครับ ยังไงครับพี่หนึ่งช่วยอะไรครับ โอเคครับ ทั้งซ้ายและขวาไหมครับ โอเคได้ครับแกมตาร้ายตัวยิ้มครับชี สวย สวย เดี๋ยวมีกล้องไหมมีคนมีไหมครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ สวยค่ะ1 2 3ดีจ้าเต็มตัวนะโบนะ1 2 3
โอเคดีครับดี
ไหมครับครับยังไงอะไรสวยจัง1 2 3ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ พี่หนุ่มจ๋าพี่หนุ่มบิดตัวนิดนึงได้ครับพี่โอเคได้ครับ พร้อมนะ1 2 3เริ่มเลยเอาใหม่นะใหม่นะ1 2 3ยิ้มมายิ้มดิ1 2 3 ครับไว้ก่อนนะครับขออนุญาตครับ
โอเค
มีวิดีโอด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ
ได้ไหมพี่หนึ่ง
แน่นอนครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่กับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะฮะ กับงาน Robinson Lifestyle The Twinkle Starlight Celebration 2025 ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
All I want for Christmas is you. Yeah. Don't care about the present underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking. Santa Claus will make me happy with the toy on Christmas Day. I just want you for my own. We come through. All I want for Christmas is you. You, baby, this Christmas I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. All I want for Christmas is you. Baby, oh, I hear those sleigh bells ringing. Santa, won't you bring me the one I really need? Won't you please bring my baby to me? Outside my door, oh, I just want you for my own, more than you could ever know. Is you. All I want for Christmas is you. สำหรับเพลงต่อไปน่าจะรู้กันแล้วนะคะว่าเป็นเพลงอะไรก็ ทำพิเศษขึ้นมาสำหรับโชว์นี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ฉันไม่ติดแล้วกาแฟ ฉันมันติดแกมากกว่าเจอกันอยู่แทบทุกวัน เพื่อนมันทำไม่เบื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไง ฉันจะต้องให้หายสงสัยพร้อมกันแฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ ใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็นอยากหยุดด้วยทุกวันเลย แหม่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 
พอมีแฟนก็หายตัวไปเลยนะ
นี่เพื่อนไงยังจำได้อยู่ไหมล่ะน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ใจดีครับ ใครจะมองว่าผมข้างรักก็ไม่เป็น แฟนผมน่ารักเกินไปครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้แฟนผมน่ะ อย่างนี้ล่ะ ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
ทุกท่านครับขอเสียงให้กับ The Twinkle Starlight Celebration Show ครับขอเสียงดังๆครับ และแน่นอนครับกับผู้ที่มาส่งความสุขกับเราในวันนี้คุณโบเมลดา พร้อมกับนักแสดงของเราทุกคนด้วยครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกคนด้วยครับขอบคุณนักแสดงทุกคนครับ ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าเป็นโชว์ที่รื่นเริงและคลึกครื้นมากๆเลยนะฮะสำหรับโบเมลดาที่มาส่งความสุขให้กับช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับ เอาละครับ ย่า เดี๋ยวเชิญโบด้านบนเวทีเลยครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีครับ โอเคอยู่นะ
พี่รู้ทัน
เมื่อกี้เห็นเดินไปขวาเดินไปซ้ายส่งความสุขเต็มที่
ใช่ ใช่แต่ไฟตามไม่ทันนิดนึง
ไม่เป็นไรเรามีออร่าส่องแสงประกายอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าวันนี้เรามากับดาว1 ล้านดวงแล้วก็บวกอีก20ดวงบนตัวหนู
ถูกต้องและไฟตามไม่ทันไม่ต้องกลัวเลยเพราะเดี๋ยวเราจะเปิดไฟต้นคริสต์มาสด้วยกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ แน่นอนค่ะสูง17 เมตรขนาดนี้ต้องสว่างไสวแน่นอน
นี่แหละนี่คือจุดเช็คอินของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ให้กับชาวราชพฤกษ์แห่งนี้เลยอันดับแรกเดี๋ยวให้ทักทายทุกท่านอย่างเป็นทางการก่อนเลยครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโบเมลดานะคะก็สวัสดีชาวโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ทางไลฟ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เครื่องไหนก็ตามนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะแล้วก็สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมครับ วันนี้มามอบความสนุกสนานส่งความสุขมอบความบันเทิงกรี๊ดอีกฮะกรี๊ดอีกชอบฮะกรี๊ดอีกฮะ
ชอบ ขออีกรอบได้ไหม
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้โบถูกแล้ว
ใช่อย่ามัวแต่เขินกันเราไม่มีโอกาสได้กินกันบ่อยหรอก
ใช่ ฮะ
มา
กรี๊ดได้บ่อยๆ
อ๋อกินได้บ่อยเหรอ
<laughs> มีโอกาสไม่กรี๊ดไม่บ่อยมันยังไงไม่รู้
อ๋อโอเคโอเค
นะฮะวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมโชว์สนุกมากๆเลย
ค่ะ ดีใจอะค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็เพลงยากมากๆเลยเพราะว่าเป็นเพลงของคุณ มารายแครี เราก็เกือบจะแครี่ไม่อยู่เหมือนกันเมื่อกี้
ไม่จริงเมื่อกี้ดีมากดีไหมฮะทุกคน สุดๆไปเลย เปิดตัวมาสวยมากอลังการมาก
ขอบคุณค่ะ มันต้องให้เกียรติสถานที่หน่อยค่ะ นี่เขาเป็น The Twinkle Starlight Celebration 2025 เลยนะ
ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะฉะนั้นขอท่อน ad-lib หนึ่งท่อน
Is you
พูดถึงความสุขแบบนี้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแบบนี้
ค่ะ
ถามโบนิดหนึ่งนึกถึงอะไรเป็นพิเศษในช่วงเทศกาลแบบนี้ฮะ
ค่ะ อันดับแรกต้นคริสต์มาส อันดับ2 Mariah Carey
อ๋อจริง
เพลงเขาเนี่ย All I Want for Christmas เนี่ยต้องได้ยินทุกปี แล้วคุณแม่ก็จะทำ MV ใหม่ทุกปีเหมือนกัน
อ๋อแล้วก็บรรยากาศเนาะต้นคริสต์มาสบรรยากาศอากาศจะเย็นๆหน่อย
บรรยากาศค่ะใช่ ใช่ เย็นเจี๊ยบเลยตอนนี้
เหมือนวันนี้
จริงๆนะคะ ที่ตัวเปียกนี่หิมะตกนะเนี่ย
ที่หยดลงมาคือแม่คะนิ้ง
อย่า <laughs> ไม่มีใครห้ามใครเลยตรงนี้
ช่วยๆกันไปด้วยกัน
ค่ะใช่ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งคือนึกถึงโรบินสันด้วยค่ะโรบินสันไลฟ์สโตร์เนี่ยเหมาะกับพวกเรามากๆเลย เพราะว่าทั้งช้อปปิ้ง ทั้งอาหารอร่อย มีมุมให้เราได้เล่น มีทั้งมุมสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ ครบครันเลยที่นี่ ถ้าไม่รู้จะไปไหน มาที่นี่สิคะทุกคน
ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วเขาก็จัดสถานที่ของเราให้มาเช็คอินได้มาแชะมาแชร์ได้
มาเลยนะ
มาแชะมาแชร์
อ๋อ ว้าว
<laughs> มาแชะมาแชร์ได้
fantastic มากๆเลย
เอาละมาที่นี่มากินช็อปเที่ยวกันที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ของเราที่นี่นะฮะครบจบที่เดียวเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ท่านรองบอกแล้วท่านรองคือลูกค้าประจำของที่นี่นะฮะ
โหมันต้องแน่อยู่แล้วค่ะ
ท่านรอง ท่านใช่ใช่
<laughs> หนูเองก็เป็นคนในเขตนี้เหมือนกัน ก็มาค่อนข้างบ่อยเหมือนกันค่ะ
เนาะ แล้วถ้าพูดถึงโรบินสันแล้วต้องบอกเลยว่า อุ้ยตั้งแต่
ทำไมคะ
อุ้ยเดินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่
เกิดขึ้นมาไม่ได้ร้องอูแวอูแว
ร้องไงคะโรบินสันโรบินสั
โรบินสันโรบินสั
น
น แบบนี้เลย
ถ้าไม่ใช่โบ ใครจะไปเล่นกับพี่
ก็ต้องโบกับนุ้ยเท่านั้นล่ะ
เท่านั้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นปีหน้าก็ต้องเราไหม โอเค โดยที่ไม่ได้ถาม ท่านผู้บริหารอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยอาเชิญชวนหน่อยดีกว่า ให้มากินช็อปเที่ยวกันที่นี่ฮะโบครับ
ได้ค่ะ ก็สำหรับงานนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ นี่ป้ายเขาขึ้นใหญ่โต The
Twinkle Starlight Celebration
ค่ะ The Twinkle Starlight นะคะ Celebration 2025 นี้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ เราจะมีต้นคริสต์มาสสวยๆ ที่จะมาเปิดพร้อมกันในวันนี้ แล้วก็พร้อมกับดาวอีก 1 ล้านดวง เขาเรียกว่าเป็นทะเลดวงดาว
ใช่ครับ
ไปเลยตะการตาสุดๆนะคะ ก็เชิญชวนกันมานะคะ มาทั้งช้อปปิ้งนะคะ หาอะไรทาน แล้วก็นั่งชิลๆมุมนี้ก็ได้ค่ะ น่ารักมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้มากันนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับใครที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ในไลฟ์นะคะ ต้องมาแวะที่ โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ ถูกต้องแล้วครับ
มากันเยอะๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโบเมลดาหน่อยได้ไหมครับ ต้องบอกว่าที่นี่เป็นจุดแรกนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เราไปร่วม celebrate กันได้ที่ 27 สาขาทั่วประเทศเลยนะฮะ มีความสุขสนุกสนาน ทั้งกิน ทั้งช็อป ทั้งเที่ยวได้ที่นี่เลย
ใช่แล้วของเขาเยอะมากจริงเราก็กลัวว่าจะพูดไม่หมด
ครับ
เยอะมากๆมาลองมาดูเลยค่ะ
ให้มาดีกว่าไม่ต้องพูดเนาะ
ตรงนี้คือดาวแบบแน่นมาก
ใช่มา
1 ล้านดวงเลยนะ
เป็นจุดเช็คอิน เอาล่ะ
ใช่
โบเมลดามาแล้ว ทุกท่านอยู่ที่นี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงต่อไปของเรา นั่นก็คือช่วงที่เราจะไปเปิดไฟต้นคริสต์มาสกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะส่งโบเมลดาของเราไปประจำการณจุดเปิดต้นคริสต์มาสเลยครับชมเสียงดังๆกับโบเมลดาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับถึงเวลาแล้วที่เราจะทำการวางดวงดาวแห่งความสุข ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจุดเริ่มต้นของการเฉลิมฉลองให้กับช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ ทุกท่านครับ เราจะเข้าดาวพร้อมๆกันครับ ถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 และทุกท่านครับ นี่คือความพิเศษในงาน Robinson Lifestyle The Twinkle Starlight Celebration 2025 นั่นเองนะครับ เราได้เปิดต้นคริสต์มาสอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามมากๆ ดินแดนทุ่งแห่งดวงดาวกว่า 1 ล้านดวง และต้นคริสต์มาสที่สูงกว่า 17 เมตรครับ กับแลนด์มาร์คแห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ พร้อมอุโมงค์แห่งดาว ต้องเชิญทุกท่านมาเช็คอินถ่ายภาพกันได้นะครับ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ และอีก 26 สาขาทั่วไทยเลยครับ ความสุขของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านยังอยู่ประจำที่เดิมนะครับ และจะขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมสำหรับผู้บริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์ส